สวัสดีครับ ช่วยฝากกดติดตามช่องรถมือสองเชียงใหม่เชียงรายด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถมาใหม่ วันนี้เรามาพบกับ อีซูซุ ดีแมค รถคันนี้เป็นปี ห้าสี่ ราคาที่เจ้าของตั้งไว้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท รถอยู่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สนใจรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามทางเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้ให้ตอนท้ายนะครับ